แน่
สบายดีพี่น้อง 7 โมงกว่า
สบายดี
โอ้มาเป็นแม่ค้าขายกบเพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาลงมาสั่งอยู่ตารางพี่ อยู่กลางเดินโลด มาปิดซอยน้องแคทได้พี่น้อง
ไม่ได้เอา เดี๋ยวเอาไปส่งให้เขาเขาจะไปกรุงเทพ
ภายในนี่นะ
มาเอาค่ะ
มันยังพ้นตกนี่คือใส่เบ็ดเย็น
บ่หอด2 โลสั่ง
โอ้ยไปหอ
โลครึ่งแคทนั่นนะ ในใจของกูนะ
เบิดเลยจะมา
เมื่อเอาใส่ใหม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวนี้โลพอดีบ่
อย่าไปใกล้กว่าไปใกล้
ตัวนี้โลพอดีจ้ะ
ยังบ่หอด
บันฮอดไล่กูบ่ได้ให้ซื้อ160เด้อกูสิบอกให้
เอาใส่เลย
ไปอีกแล้วตัวหนึ่ง
พี่พี่พี่
เอ้ย
<coughs> กูไม่เอานะแคท กูไม่เอาตัวนี้มันจ่อย เอาขี้กระเดือนใส่ให้มันกินอีก
เฮ้ยมันยังบ่หอด2 โลสั่งมันบ่มือเอาอีก
ห้องบ่ยอมหิวสะขุมาแล้วก็สั่ง มันเลือแล้วก็เอาออก หมอนี่
ขาแป๊บเดียวค่ะ
เออตอนนั้นแหละ แคทจะว่าปีกบปีหรือกบเดือนนะ
กบปี
เพิ่งแล้ว
มาเอาอีกก่อนขาข้าเดียว
เด็กก็โฮมกันกว่า
ขอไม่เต่าเพ่นสิเอา
อ้าวมาโฮมของกู แยกมาคักแน่แล้ว
แล้วก็เอามาให้เราใหม่
โอ้
แป๊บเดียวข่อยเมื่อแป๊บเดียว
เอาเงินมาทอนพร้อมเด้อ
เจ้าปลาว่ากัน
ใบ500
โอ้ยบ่มี
เจ้าปลาว่าก็100ค่ะโลนึงค่ะ
โลละ120
นี่
เอาตังค์มาใส่ให้เพื่อ ไปบรรณาหัวคำหน่อยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ลูกโหมอนวด
ฮะ หมอนวด
ไปโมโน
ในอ้อแอนเด้
เฮ้ยกบโอ้ยตัวนี้มันกบปีนี่บ่
กบปี
กบปีนี้
โบแล้วกบ2 ปีนี่
เอา หัวเอาเปลี่ยนใหม่
เบสตัวใหญ่
ป้าโถมันใส่เบ็ดพี่น้องป่องไป
อ๋อกินเบ็ดเบ็ดนี่ใคร
ฮะ
ใครเอ้ยว่าให้พ่อเฒ่าเทศมึงมาใส่เด้อใครเด้อ
ไปเลยเลย
พ่อเฒ่าสิ้นมึงพะนอนละเงิงโอ้ยเคยละนี่ ขาดทุนเลยหมอนี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
แต่คนตกเลยนอนมาไปดิ
ลายไปผมบ่มี
กบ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  กบกับบ่เลี้ยเบิ่งผู้สาวก็ได้ ไก่ไก่นะใส่ปลาน่ะคือบ่ใหม่ๆเฒ่าปิ้งบ่
บ่ลง ไปลอย
กบพี่น้องปองปลายโลละ100
เออลายได้เมื่อคืนนี่
ไอ้ตัวผสมในโลละ120บ่
เออ
ผสมในโลละ120พี่น้องจ้าแต่ถ้าไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้ถ้าว่าให้มัน160
ปลายังไรบ่ดิ
เดี๋ยว
ว่ามันสองมันสามถังเฮ้ย
ปลาบ่ไป ได้หลายเงี้ยนเมื่อคืนเดียวเลยนะ
บ่รีบ
อ้าวในทางขาวมันก็ ในทางสีน่ะสองในหมอขาวหนึ่ง
กบจังมือเลยหักมาคืนนี้
โอ้ยเคยหลานนี่พลาดแล้ว
ประมาณ5 โล
เออ
ปลาเป็นก็ตีทางเอาสุด
3 โล
ห้ามตัวห้องเขาที่แน่
โอ้ยมันฝนตกแต่เวทตอนฝนตกมันอยู่
เมื่อไหร่กับฝนตกที่ได้เลย
โลละ160พี่น้องป่องปลาย เฮ้ยเปลี่ยนหน้ามาเลยกบพาสิตาย
เกียน้ำดู เกียน้ำทำข้ามให้ป้าเจ้าป้าแกงกบ
ถ้าอยากกินกบก็
ไปปี
อันนี้ลูกค้านั่งสั่งมานั่งหัวค่ำผู้โลละ 120
หายไปเอาบักขามมาให้
คือว่าป้าว่าก็สั่ง
จักแล้ว
หมักขามก็กิน
มันก็บ่ได้น้อยตัวน้อยปานใดนี่นะมันก็มีตัวใหญ่ได้120นี่ก็นะ
น้ำกัน
นั่นนี่
ไก่งามบ่
สั่งเข้ามาเด้อพี่น้องสั่งจองเข้ามาเด้อจ้า
เบี้ยจ้า
ไอ้ตัวน้อยตัวใหญ่น่ะสลับกันน่ะ120แต่ว่าเฮาน่ะบอกว่าเอาตัวใหญ่ๆไปเลยอุ้ยตัวนี้คือบ่ให้กูจะสู้ตัวนี้น่ะโอ้
อีเสื้อยังไง
ใจก็จะได้จะเปลี่ยนเอาเลยแหละ
<coughs> มาเปลี่ยนไปมันก็บ่ฮอดโลมันอีกแล้วไก่ไปเอาปลาแม่ป้าเอ้ยไม่เท่าปิ้งไหม
ได้
<coughs> มาเร็ว
บ่เข้าไหม
เร็ว
บ่เข้า
มาแล้วอะไรไม่อยากกินของแม่เฒ่า
ปลาโต้บ่ได้ ฮะ
อีเสื้อออก
เสือ
ไปไปทางใดครับ
อ้าว กบกบกบโล120หำหำมาปิ้งไหมหำก่อน มาปิ้งไหมห้องแคทนะ เอาห้องแคทปิ้งได้ไหมหำลูกครับ สวัสดีป้าลุงก่อนแล้วเร็ว
มาเมน่ะ
ไก่น้อยไปพอขากบมือหนึ่งมันเนี่ย
ใช้นั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
มุมเท่าไหร่ ตัวห้ากะอาหารมันมีความหมาย
<coughs> อันนี้โลครึ่งหมดตัวเนี่ย อ้าวหมอนี่
ขีดโลหนึ่งขีด
เออก็ให้
2 โล 1 ขีดแถมไปเอ้ย
แถม
ยังเฮิงเหรอ
ยกออกไว้เองถึงขีดก็ได้
ว่าจกไม่เฮานะแม่นะหมอนี่
มาเอาหน่อย
มาได้ลูกตัวมากินน้ำเฮาได้มาข้อเนาะถูกได้
ตัวใหญ่ได้
ยกเอาตัวใหญ่ตัวนั้นดิ
มันก็ไกลแล้ว
ยก
มันก็บ่ฮอดแล้วเนาะบัว
มันก็บ่ฮอดขีดแล้วมัน
2 โลนาหัวคำเบิดเลยพี่น้องเบิดแล้วนี่นะ
ยังกับบ่ฮอดโลดอกมันยังตู้บ่ใหญ่ยัง
เออ
นี่ไปเด็กกูเห็นยัง
เอาไปไว้
ไปไว้แล้วได้ขู่พุ่นน่ะปิดแต่แม่น่ะเอ้าหมอนี่
นั่งนั่ง
กระโห้มกันเลยไหม
เออ
แก้วเดียวแต่ว่า
เจ้าเดียวหรือสองเจ้าเนี่ย
เจ้าเดียว
ปอเฮือนเขาเจ้าจะบ่ได้ในแคทบ่สั่งกบนะ
อย่าไปให้เจต้วนนั่นแหละเขามาจอบคนโซ่เนี่ยอันนี้นะ
ข้าเจ้าสิ เอาไปให้แม่เยินเอาไปให้ ข้าเจ้าสิเอาลงกรุงเทพ
เออ
เขามาจอบเขายังยุกวันนี้
เออเออเออเขาก็เลยสั่งกบ
เออ
เออเขาให้เอาขวมเนาะ
เปลี่ยนนะน้ำกบนะเฮ้ย
หัว
น้ำกบ
น้ำเอาน้ำพ่นให้ครูน่ะเปลี่ยน2 โลเดี๋ยวบักลายๆเนาะเอามันน่ะ
โอ้ยมันใครเหนียวเฮ้ย
มันเหนียวและคายกบสุดน่ะ
ไม่เอามาแต่เมื่อคืนนี่สิบ่เหี่ยวบ่
แบกออกเองที่ตายนะ
2 โลส่งแนวคำบ้านเจตวนเนาะ
ตอนกันเลย
ไก่ก็จะไปนำเขาบ่ ไปบ่ ไปขายกบแล้วก็
โอ้ยกูอยากหายมันงอดมันวางกู
ไป บายบายสวัสดีครับก่อนทุกครั้งอยู่ตุย่าก่อนตุย่าก่อนก็จะไปเออ
โอ้ คาสิเตะพลุงจะโหลดยังบ่หู
ระวังไปหาอะไรก็กบแถวนั้นน่ะเด้อซื้อกบสอนทง
มา
น่ะ
เดี๋ยวไปฮอดกรุงเทพสิบ่ตายห่าบ่
เขาจะไปเมื่อไหร่
ไปมื้อนี้แล้วนี่เขาสิไปแล้วนี่จังว่าไปส่ง
อืม
ไปเอาสิไปเอาสิ ลูกเอาลงให้เขาเอาเด้อ
ขาดจ้า
มาหา
อีไปไหนครบอีแถวหัวทาง
สิบฮอด200ไอ้2 โลซะเนาะ
ไปตามหยาลงไปเลยนะ เรา
มามามากินชีเร็ว
เอ้ยพอไปขายกบเอาเงินมาซื้ออันขนม
ๆไปฮะ ไปแม่แบบไปหาเห็ดกับบ่ซิน
มาอีแม่ไปล้างมือก่อนอายืนไทยอีแม่ล้างมือก่อนอีแม่จังสิเอาสิ่งเขาไว้
โอ้ย โอ้ยคันปูเทนอยู่นะมึงบักไก่น้อยมึงแพ้อะไรกูบอกไปก่อน
มาพี่มาพี่
อยากไปน้ำพ่อคายกบพี่น้องปองปาย
ดู
ถ้าเป็นคนบ่โตน่ะมันจะสิได้อยู่ใส่เบ็ดน่ะ
กบสะเบกับกบเหนียวมันคืนฝนตกแห้งพี่น้องปองปายแต่ป้าบ่ลงยอมหับอยู่ เขาเอาเท่าลาย
คนมันยังหลาย
มันหัวพ้นยังไงอยู่
สิ่งนะพอ
เอายกเข้าไปแม่เนี่ย ไปเรียนมาทางไหนอย่าไปยกกันนะ ยกสิยก ยกชิงใส่กูยก
มะขามของเขานะมันกันมะขามสมบ่
สมไป
แกงสมสม
สุดยอดสูงเนี่ย มือรุดนะคะ
สีแล้ว
แล้วก็ส่งจู
เอาสิตัวไหนลูก
สิโอ้โหป้าตัวขายกบแรกกับบ่ทัน อยากเทนทันใจายค่ากบมาสิเอาสิสิแหละ
โอ้โหป้านั่งพอผมนะ
เศร้าเอื่อยพี่น้องเอ้ย นางเป็นคนสวนเนาะก็ต้องนางก็ต้อง รักษาความสะอาดในสวนเนาะมีหญ้าก็ได้ ว่าจะให้แม่น้องเท็นอยู่บ่ไปหั่น เป็นคนสวนให้นะ ทุย่ากันไปเทนสิให้20 บาท ทุย่าก่อน
กบอยากกินยังเขาแต่พอก็ได้ขายกบ
<laughs>
ตัวละพอก็ได้ขายกบ
ปลาคอทำนี่ก็สิยากบ่
โอ้บางคำจะกิน
นี่ปลาคอนะคะซ้ำนี่นะ
เอาเก่ง
ของปลาโทปลาแพง
อันนี้ได้แล้วเอามา
คือก็ได้บักหลายเติม
ยินอยู่ในแข่ง
เห็นน่ะแหละเฮาว่าไผเพิ่นเอาเล็กแข้งมาวางไว้ในนี้เฮาว่ะเขา
ได้แล้วของ เอาใส่ละ
ทุย่าก่อนทุ
ไม่เฮา
แล่
ย่าก่อน
ก็เก็บ
แล้วก็แล่นมา
ไปใส่บ่อรถแล้วหมอนเหียงกระเสน
อ่ะแพง
บ่อรถไทย
อ่ะทุย่าประเทศก่อน
แถวสิ้นบ่ได้เอาบ่เล็กแข้งบ่ว่าบ่ใครบ่อรถไทยหัวจักแล้วข่อยบ่ฮู้ว่ะ
ครับ เสามา
ลืม
ไป
อยู่ในบ่อรถไทยน่ะลงไปใครเอารถ หมอนี่แสงแห้งบ่ไหว
พากันจมปวด
เมื่อคืนเวสจอบเนี่ยพอมันต้องเตะพี่น้องเอ้ย
อีแม่ว่ามาตีสองบ่
เนี่ยพอ จอบเนี่ยพอมันต้องเตะกะก้าว่าสิลงมาหาทุ่มเที่ยงคืนฝนตกหนักหลัดทางลงมาบ่ได้จนตี 2จะได้พากันลงมาไกลจีดำ
เราอีกแล้วของไก่
น้าอ่อนกับเราในซ้อมมือแล้วก็ลูกแกกันไปเลี้ยงงู เอาไปสองอันมือก่อนมันแตก
บรรยากาศเนาะ อันพี่น้องเม่นมาบอกเขาด้วยว่าฝนนี่สิฮอดมื้อใด ฝนเนี่ยจะถึงวันไหนนะคะ
หมอว่าคันคนฝนตกน่ะสิได้อยู่มันเนี่ยมันยามสองลำยาม
กบนะ
เออยามสองลำ
แส่แถวไหนเด้นะ
ฮะ
แถวไหนนี้
ใส่แถวหน้าเนี่ยยามสองลำเลยฝนตกเลยก็ไปเยื่องเลย อันลงยอดน่ะบ่ได้ฉันละเยื่องเอาแต่ต้นใหญ่ๆน่ะบ่ได้
ตัวหน่อยเราบ่เอา
ตัวใหญ่ชำโปมือชำซองนี่อันนี้เราบ่เอา
ไปแล้วเด้อพี่น้องบอกกันใหม่คลิปหน้าสบายดีปิดการขายกบนางว่าสันเบิดอ้าว
เบิดแล้วพี่น้องจงไว้กินน้ำ
จงว่าสลาบเท่าตอนบ่ายนี่เด้อ
ได้ใส่อยู่